เคยได้ยินว่าถ้าเราใช้มือช่วยตัวเองบ่อย จะทำให้เสร็จช้าจริงไหมคะ คริสตอริสมันด้านขึ้นได้หรอ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยแก การที่แบบเราใช้มือหรือเราช่วยตัวเองอะไรต่างๆ มันจะทำให้เราอะรู้จุดแล้วว่าตรงไหนที่ทำให้เสร็จ ตรงไหนที่ทำให้เสียว นึกออกไหม พอใช้มือปุ๊บเราจะรู้เหลี่ยมรู้มุมแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้โอเค ตรงนี้แบบว่าใช่เลย นึกออกปะเราจะรู้แล้วทีเนี้ยเวลาไปทำกิจกรรมกับคนอื่นแล้วเสร็จยากอะไรอย่างงี้ใช่ปะ จริงๆอะมันก็ไม่เชิงอะมันก็อารมณ์เหมือนแบบพอเราทำเองเราจะรู้ไง มันเหมือนเราทำอาหารอะเราจะรู้ว่ารสชาติยังไงที่เราชอบ เราปรุงเราเคยใส่เท่าไหร่อะไรเงี้ย เราจะรู้แล้วว่ามุมไหนที่แบบมันฟิน มุมไหนที่แบบมันเสร็จ แต่พอไปทำกับคนอื่นพี่ว่ามันน่าจะอยู่ที่ว่าเขาอะอาจจะไม่ได้รู้จักมุมอะไรต่างๆที่เหมือนที่เรารู้ไง ก็เลยรู้สึกว่ามันเสร็จยากกว่า แต่ถ้าทำบ่อยๆอะมันมีส่วน ไม่เกี่ยวกับว่าทำเองหรือทำให้แฟนนะ เกี่ยวกับว่าความถี่ถ้ามันเยอะจริงๆอะ ถ้ามันเยอะไปอย่างเช่นไม่ได้เยอะไปหรอกมันเยอะอะช่วงนึงไม่ได้ทุกวันขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าช่วงนึงที่แบบทำวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกเดี๋ยวเว้นวันนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วงอย่างนั้นอะจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคู่ของเราอะจะเสร็จยากกว่าเวลาทิ้งช่วงนานๆแล้วมาทำ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะเราจะรู้สึกว่าเสร็จยากขึ้นหรือมุมเดิมที่เคยทำอะ แกมันเหมือนแบบเหลี่ยมเดิมที่เคยเสร็จอะเขาไม่เสร็จแล้วเราต้องเปลี่ยนกระบวนท่ามันจะมีความยากขึ้นเสร็จยากขึ้นจริงอันเนี้ย confirm ว่าจริงนะคะ ถ้าทำบ่อยๆไม่เกี่ยวกับว่าเราทำตัวเองบ่อยเราทำให้เขาบ่อยมันก็เขาก็เสร็จยากขึ้นได้จริงนะคะ อันนี้เรื่องจริงก็แนะนำว่าให้เว้นสักหน่อยสร้างความตื่นเต้นสร้างความแบบเซอร์ไพรส์เกิดเป็น Easter egg บ้าง นึกออกไหมให้ต้องค้นหาบ้างอะไรเงี้ยก็เว้นมั่งพี่สังเกตว่าถ้าเว้นช่วงนานหน่อยแบบเว้นไปเลยอาทิตย์นึงแล้วค่อยมาทำอย่างเงี้ยเขาอะจะเสร็จเร็วเว้ยเขาเสร็จได้ง่ายเหมือนแบบไม่ถูกสัมผัสไม่ได้ถูกกระตุ้นอย่างนั้นมานานมันก็จะเสร็จได้ง่ายกว่าถ้าเราทำโอ้ตะบี้ตะบันทำทุกวันเลยช่วงนึงก็แบบเริ่มยากแล้วเริ่มไม่เสร็จเริ่มตะคริวกินแล้ว เข้าใจไหมเริ่มแบบไม่ตื่นเต้นแล้วไงไปเลยทำไป เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคลิตอริสมันไม่ได้ด้านขึ้นนะเว้ยมิจิเรามันไม่ได้ด้านขึ้นได้มันไม่ใช่เนื้อหนังที่สามารถจะด้านมันไม่ใช่ข้อศอกมันไม่ใช่ตาตุ่มที่แบบ <laughs> ถ้าแต่ว่ามึงนั่งคัตมาดมึงนั่งเล่นไพ่นานๆแล้วแม่งตาตุ่มด้านขึ้นอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจแต่แบบจิมิโกะอ่ะไม่ใช่ตาตุ่มมันไม่ใช่ข้อศอกที่มึงจะแบบนั่งนานๆหรือแบบถูนานๆแล้วแม่งแบบมันด้านขึ้นนึกออกไหม สโลแกนวันนี้นะคะแฮชแท็กจิมิโกะไม่ใช่ข้อศอก ไม่ด้าน มันไม่ใช่ผิวหนังที่แม่งมีเอาไว้ด้าน เอาไว้รองรับแรงที่แบบด้านได้ โห การที่จะด้านได้นะ มันต้องหนึ่งต้องเป็นผิวหนังที่ด้านได้ด้วย ด้านได้ ด้านขึ้นมาได้ ไม่ใช่ด้านได้ไออดเลย เช่นข้อศอกที่แบบถ้าเกิดเรานั่งอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆปีนึงมันก็ด้านขึ้นนึกออกปะหรือแบบตาตุ่มมึงนั่งเล่นไพ่ บ่อยๆมันก็ด้านหรือแบบว่าอะไรเล่นกีตาร์เราจับสายมันเจ็บพอมันเจ็บร่างกายมันก็จะเกิดการสร้างหนังที่มันด้านขึ้นเพื่อป้องกันการเจ็บในครั้งต่อไปร่างกายมันฉลาดมันจะรู้ว่าอันเนี้ยใช้งานบ่อยตรงเนี้ยต้องรับแรงรับแรงกระแทกบ่อยหรือแบบรับแรงที่แบบเสียดสีกับสายกีตาร์บ่อยผิวหนังมันก็จะหนาตัวขึ้นมาได้เพื่อรองรับครั้งต่อไปให้เรารู้สึกว่า save ตัวเราเองใช่ปะแต่มิจิแกแรงขนาดนั้นไหมล่ะฉันถาม แกแรงเท่าเวลาแกกดถู scratch สายกีตาร์ไหมล่ะถ้าไม่ได้มีความสามารถจะ scratch กดคอร์ดได้ขนาดนั้นก็ให้จำว่ามันไม่ด้านโอเคไหม ถ้ามิจิมีความสามารถในการกดคอร์ดถ้ามิจิมีแรงในการกดเป็นคอร์ดได้เท่านิ้วเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันว่ามิจิด้านโอเคไหม ก็เรียนกีตาร์ไปเลยสิคะ ก็เรียนกีตาร์เลยสิคะคอร์ด G G minor D A A minor นึกออกไหม G A minor แล้วอะไร D D แล้วอะไรวนวนวนลูปสี่ห้อง ไม่ได้เพราะว่าผมน้องจะเข้าไปพันไม่ได้อย่าหาทำเดี๋ยวผมน้องเข้าไปพันในสายไม่ได้นะคะทุกคนอย่าทำอย่างนั้นนะคะอย่าทดลองนะคะนี่พี่เปรียบเทียบให้ฟังว่าอย่างตอนพี่เล่นกีตาร์นิ้วมันด้านขึ้นมาเพื่อรองรับแรงกดใช่ไหมแต่ถ้าช่วงนี้ไม่ได้เล่นนิ้วมันก็จะหายได้มันก็จะกลับมาถ้าไปเล่นอีกก็เจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่มิจิเธอต้องฟังก่อนว่าคลิตอริสไม่ได้รับแรงขนาดนั้นแล้วมันไม่ใช่ผิวหนังที่จะด้านขึ้นมาได้นึกออกไหมเซลล์ผิวหนังมันมีหลายชนิดแกเข้าใจไหม พี่คะคลิตอริสจะด้านขึ้นมาไหมคะไม่ใช่ตะตุ่มเนาะชี้แจงให้ตรงกันตรงนี้และอย่าไปทดลองว่าพี่เขาบอกว่าลีดกีตาร์ได้ไม่ได้ไงบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวก็บาดเจ็บหรอกเข้าใจไหมมิจิไม่ใช่ข้อศอกอะเกิดแฮชแท็กแล้วนึกออกไหม ก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเป็นไลฟ์ก็คือวันเสาร์ 3 ทุ่มแต่ยังไม่ได้บอกว่าเสาร์ไหนก็คอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย